สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ครูโจจะมาสอนคลังคำศัพท์ที่ 6 จะมีสองคำที่ใช้บ่อยมากนะครับคำว่าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือคำว่า too ใช้กับประโยคบอกเล่านะครับ ออกเสียงมัน to เลข2นั่นแหละครับ too นะครับอย่างเช่นบอกว่า ฉันเอาเค้กนะครับหนึ่งชิ้น I want a cake. I want a cake. แล้วเพื่อนก็สั่งตามกัน เห็นเพื่อนสั่งเค้กก็จะสั่งด้วยนะครับฉันก็เอาเค้กหนึ่งชิ้นด้วยเช่นเดียวกัน I want a cake too. I want a cake too. อย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยเป็นประโยคบอกเล่า เก็บไว้ใช้กับประโยคบอกเล่านะครับ ส่วนถ้าเกิดประโยคปฏิเสธ ใช้คำว่า either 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 นะครับ แปลว่าด้วยเช่นเดียวกัน แต่เก็บไว้ใช้กับประโยคปฏิเสธนะครับ อย่างเช่น เพื่อนไม่สั่งอะไรไม่อยากสั่งด้วย อย่างเช่น I don't want a cake. ฉันไม่อยากเอาเค้กสักหนึ่งชิ้นน่ะ I don't want a cake. พอเพื่อนพูดขึ้นปุ๊บ ตัวเองก็ไม่อยากเอาด้วยเช่นเดียวกัน ก็พูดตามเพื่อนเลยครับ I don't want a cake either. I don't want a cake either. เห็นครับ either แปลว่าด้วยเช่นเดียวกัน you ไม่เอา I ก็ไม่เอาด้วย อย่างเงี้ยนะครับ เราไปดูข้างในกันเลยนะครับ ที่ใช้บ่อยๆมีคำไหนบ้าง ไปดูกันเลยครับ มาดูคำแรกเลยนะครับ ใช้กับประโยคบอกเล่าคำแรกอย่างเช่นคนที่หนึ่งครูจะเปรียบเทียบให้เป็นคนที่หนึ่งพูดขึ้นก่อนนะครับ แล้วคนที่สองก็พูดตามแค่นั้นเองครับนะคนที่หนึ่งพูดขึ้นมาเลยครับ ตัวอย่างเช่น ฉันหิวข้าว I am hungry. I am hungry. I am hungry. คนที่สองก็พูดตามเลยครับ ประโยคเดียวกันเลยครับ แล้วก็เติมคำว่า ด้วยเช่นเดียวกัน เติมคำว่า too ไว้ท้ายประโยคนะครับ 100%ฉันก็หิวข้าวด้วย เช่นเดียวกันกับเธอนั่นแหละ I am hungry too. I am hungry too. I am hungry too. เสร็จแล้วครับประโยคบอกเล่า เราย้ายมาดูฝั่งขวามือนะครับ ตัวหนังสือสีแดงนะครับ เราจะให้เปลี่ยน too เป็น either นะครับ either เปลี่ยน too เป็น either ตัวหนังสือสีแดงนะครับ either ใช้กับประโยคปฏิเสธ 100%แล้วก็มักจะวางไว้ท้ายประโยค เหมือนกับประโยคบอกเล่าเมื่อกี้นี่เองครับ เหมือนกับคำว่า too ท้ายประโยคใช่ไหมครับ แต่ either ก็มาแทนทับคำว่า too ได้เลยครับ กับประโยคปฏิเสธ อย่างเช่น คนที่หนึ่งพูดขึ้นครับ ฉันไม่หิวข้าว I am not hungry. I am not hungry. คนที่สองก็พูดขึ้นมาเหมือนกันกับประโยคเมื่อกี้เลยครับ ฉันก็ไม่หิวข้าวด้วย I am not hungry either. I am not hungry either.
I am not hungry either นะครับ เห็นไหมครับ ก็แค่เปลี่ยน too เป็น either นะครับ ไปดูประโยคต่อไปเลยครับ คนที่หนึ่งพูดขึ้นมาครับ ลูกชายของฉันหิวข้าว My son is hungry. My son is hungry. คนที่สองได้ยินก็พูดขึ้นมาเหมือนกันเลยครับว่า ลูกชายของฉันก็หิวข้าวด้วยนะ เช่นเดียวกับลูกชายของเธอนั่นแหละนะครับ My son is hungry too. My son is hungry too. เห็นไหมครับ เสร็จแล้วครับประโยคบอกเล่า ก็ย้ายมาฝั่งขวามือนะครับ ก็แค่เปลี่ยน too เป็น either ในประโยคปฏิเสธนะครับ มัน either มันเกิดมาเพื่อประโยคปฏิเสธ 100%นะครับ คนที่หนึ่งพูดขึ้นครับ ลูกชายของฉันไม่หิวข้าว My son is not hungry. My son is not hungry. นะครับ คนที่สองได้ยินก็พูดขึ้นมาเหมือนกันเละเดะเลยครับ แต่เติมคำว่า either ไว้ข้างท้ายมันแปลว่าด้วย เช่นเดียวกัน ลูกชายของฉันก็ไม่หิวข้าวด้วย My son is not hungry either. My son is not hungry either. เห็นไหมครับ ได้แล้วนะครับ เราไปดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพอจบประโยคนะครับ มี 13 ประโยคเรียนก็จะเข้าใจทันทีนะครับ ไปดูประโยคที่ 3 ครับ ประโยคต่อไปนะครับ ฉันดีใจ I am happy. I am happy. แล้วเพื่อนคนที่สองก็พูดขึ้น ฉันก็ดีใจด้วยนะ I am happy too. I am happy too. นะครับ มาดูฝั่งขวามือนะครับ ประโยคปฏิเสธ ฉันไม่ดีใจ I am not happy. แล้วเพื่อนคนที่สองก็พูดขึ้น เหมือนกันเลยครับว่า ฉันก็ไม่ดีใจด้วยนะ I am not happy either. I am not happy either. I am not happy either. ไปดูประโยคต่อไปครับ ฉันสนุกนะครับ อย่างเช่นเล่นเกมอยู่ หรือเล่นกีฬาสักชนิดอยู่ หรือกำลังดูหนังอยู่ หรือฟังเพลงอยู่ หรือเต้นรำอยู่ อะไรก็แล้วแต่ที่กิจกรรมที่สนุกสนุกนะครับ เราก็พูดขึ้นมาเลยครับว่า เออ ฉันสนุก สนุกอยู่นะ สนุกจังเลยอย่างเงี้ยนะครับ เราเล่นอยู่เนี่ยครับ เพื่อนถามว่าสนุกไหม สนุกสิ เนี่ยกำลังสนุกอยู่เลยเนี่ย พูดว่า I am having fun. I am having fun.
นะครับ แล้วเพื่อนคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาเหมือนกันเลยครับ ประโยคเดียวกันเลยครับ แต่ก็เติมด้วยเช่นเดียวกัน ฉันก็สนุกด้วยนะ เหมือนกับเธอนั่นแหละ I am having fun too. I am having fun too. I am having fun too. นะครับ แล้วเสร็จแล้วมาดูฝั่งขวามือครับ ประโยคปฏิเสธจะเปลี่ยน too เป็น either นะครับ ฉันไม่สนุกเลยอ่ะ I am not having fun. I am not having fun. นี่คนที่หนึ่งพูดขึ้นนะครับ คนที่สองก็พูดขึ้นมาเหมือนกันครับ ฉันก็ไม่สนุกด้วย เหมือนกันกับเธอนั่นแหละ I am not having fun either. I am not having fun either. I am not having fun either. นะครับ มาดูประโยคต่อไปครับ ประโยคต่อไป ฉันพูดภาษาอังกฤษได้ I can speak English. I can speak English. คนที่สองก็พูดขึ้นมาประโยคเดียวกันเลยครับ ฉันก็พูดภาษาอังกฤษได้ด้วยเหมือนกันกับเธอนั่นแหละ I can speak English too. I can speak English too. I can speak English too. นี่นะครับ ก็จะไม่ได้น้อยหน้ากันนะครับ ต่อไปฝั่งขวามือครับ ประโยคปฏิเสธครับ ก็แค่เปลี่ยน too เป็น either นะครับ ฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ I cannot speak English. I cannot speak English. I cannot speak English. นะครับ ต่อไปคนที่สองก็พูดขึ้นมาประโยคเดียวกันเลยครับนะครับ ฉันก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ด้วย เหมือนกันกับเธอนั่นแหละ I can speak English either. I cannot speak English either. I cannot speak English either. โอเค หน้าต่อไปครับ ฉันสูบบุหรี่เผื่อเขาถามว่าเธอสูบบุหรี่ไหมเนี่ย เป็นคนที่ชอบสูบบุหรี่ไหมปกติสูบบุหรี่หรือเปล่า เราก็บอกไปครับ ฉันสูบบุหรี่ I smoke. I smoke. I smoke. แล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งก็พูดขึ้นฉันก็สูบบุหรี่ด้วยเช่นเดียวกันกับเธอนั่นแหละ I smoke too. I smoke too. I smoke too. นะครับ มาดูฝั่งขวามือครับ เราจะเป็น too เป็น either เพราะเราเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ฉันไม่สูบบุหรี่นะ I don't smoke. I don't smoke. I don't smoke. คนที่สองก็พูดขึ้นฉันเองก็ไม่สูบบุหรี่เช่นเดียวกันกับเธอนั่นแหละ I don't smoke either. I don't smoke either. I don't smoke either. นะครับหน้าต่อไปครับ ต่อไปนะครับมาดู ผู้หญิงก็พูดกันนะครับมีโต๊ะหนึ่งก่อนนะครับ โต๊ะแรกเขาคุยเรื่องสามีเขา สามีของฉันน่ะดื่มอยู่นะเผื่อเขาถาม สามีเธอปกติแล้วดื่มหรือเปล่า เป็นคนที่ชอบดื่มไหม นางก็บอกว่าสามีของฉันน่ะดื่มอยู่ My husband drinks. My husband drinks. My husband drinks. เห็นไหมครับ เวลาพูดถึงคนอื่นนะครับ บุคคลที่ 3 ที่ไม่ได้นั่งร่วมโต๊ะอยู่กับเรา เราคำว่า drink ต้องเติม s นะครับ เป็นคำกริยา จุดที่ 2 ต้องเติม s drinks นะครับ แล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งก็พูดขึ้นมานะครับว่า สามีของฉันน่ะ ก็ดื่มด้วย เหมือนกันกับสามีเธอนั่นแหละ My husband drinks too. My husband drinks too. My husband drinks too. นะครับ เห็นไหมครับ ก็พอดีเลย สามีเธอดื่ม สามีฉันก็ดื่มเหมือนกัน ว่างๆก็นัดกันมาดื่มด้วยกันนะ <laughs> พอกันเลยนะครับ อย่างเงี้ยสองคนนี้ไปด้วยกันได้นะผู้หญิงสองคนเนี้ย โต๊ะนี้เสร็จแล้ว มาดูโต๊ะถัดไปตรงนู้นนะโต๊ะนู้นนะครับ เขาก็พูดถึงสามีเขาเหมือนกัน เขาก็ถามกันเธอสามีเธอชอบดื่มไหม นางก็บอกว่า โอ้ สามีฉันไม่ดื่มหรอกนะ โอ้ดีจัง สามีของฉันไม่ดื่ม พูดว่า My husband doesn't drink. My husband doesn't drink. My husband doesn't drink. นะครับ แล้วผู้หญิงคนหนึ่งก็พูดว่า สามีของฉันน่ะ ก็ไม่ดื่มด้วย เหมือนกันกับสามีเธอนั่นแหละ เห็นนะครับ ไม่น้อยหน้ากันเลยครับ ผู้หญิงสองคนเนี้ย <laughs> ตอบเลยครับ My husband doesn't drink either. My husband doesn't drink either. My husband doesn't drink either. ครับ ต่อไปครับ ฉันจะกินที่นี่ เดินผ่านร้านอาหารสักร้านหนึ่งนะครับ เห็นนี่น่าเข้าดีร้านเนี้ยสวย พูดเลยครับ ฉันจะกินที่นี่แหละ I will eat here. I will eat here. I will eat here. คนที่สองที่มาด้วยกันก็พูดขึ้น ฉันก็จะกินที่นี่ด้วย เหมือนกันกับเธอนั่นแหละนะครับI will eat here too. I will eat here too. I will eat here too. นะครับ อาจจะมากับสามีแล้วอาจจะงอนกันนิดนึง ภรรยาบอกฉันจะกินที่นี่ เธอจะกินที่นี่เหรอ ฉันก็จะกินที่นี่ด้วย เอ้ยอาหารเนี่ยเดี๋ยวก็ง้อติดนะครับ โอเค ต่อไปครับมาดูฝั่งขวามือปฏิเสธก็แค่เปลี่ยน too เป็น either เป็น either นะครับ either <laughs> จำไว้เลยเพื่อนเราชื่อ either นะครับ จากชื่อปีเตอร์เราสนิทกันเราเรียก either either ได้นะครับ เห็นไหมตอนสมัยเป็นเด็กเราเรียกกันแบบนี้นะครับนะอ่ะคนที่หนึ่งพูดขึ้นครับ ฉันจะไม่กินที่นี่งอนกันนะครับพอสามีบอกฉันจะกินที่นี่ นางก็บอกฉันจะไม่กินที่นี่นะครับ โอเคสงสัยจะโกรธแรงนะครับ I will not eat here. I will not eat here. I will not eat here นะครับ สามีก็พูดขึ้นมาอีกนะครับ อาจจะมีคนไหนคนที่สองขึ้นมาพูดขึ้นมานะครับว่าฉันก็จะไม่กินที่นี่ด้วย เห็นไหมครับ ก็ลอกประโยคมาเลยครับ แล้วก็เติม either ข้างหลังครับ I will not eat here either. I will not eat here either. เอาใหม่ครับ ฉันจะไม่กินที่นี่ I will not eat here. I will not eat here. คนที่สองก็พูดขึ้นมานะครับ ฉันก็จะไม่กินที่นี่ด้วย I will not eat here either. I will not eat here either. นะครับ ไปดูประโยคต่อไปครับ ฉันกินเนื้อหมู ปกติฉันกินเนื้อหมูอยู่นะ คือถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนที่เราเป็นมีเพื่อนเป็นอิสลามเขาจะไม่กินเนื้อหมูนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับเขาจะไม่กินเนื้อหมูนะ แต่คนนี้เขาบอกว่าฉันกินเนื้อหมูพูดว่า I eat pork. I eat pork. I eat pork. ออกพอกยาวๆนะครับ pork เหมือนดินพอกหางหมูนั่นแหละครับ pork. I eat pork นะครับ เพื่อนอีกคนนึงก็พูดขึ้นมา ฉันก็กินเนื้อหมูด้วย เช่นเดียวกัน I eat pork too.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  เห็นไหมครับ ต่อไปประโยคปฏิเสธครับ ฉันไม่กินเนื้อหมูนะอันนี้เป็นเพื่อนที่เราเป็นคนอิสลามเขาจะพูดประโยคนี้กันนะครับ ฉันไม่กินเนื้อหมูนะครับ หรือบางคนเขาจะไม่กินสัตว์ใหญ่เขาจะพูดประโยคนี้นะครับ I don't eat pork. I don't eat pork. I don't eat pork. นะครับ เพื่อนอีกคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาเหมือนกันว่าฉันเองก็ไม่กินเนื้อหมูเช่นเดียวกัน I don't eat pork either. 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 ประโยคต่อไปครับ ฉันกินเนื้อวัว I eat beef. I eat beef. I eat beef. นะครับ ต่อไปเพื่อนอีกคนหนึ่งก็พูดขึ้นมา คอยตามกันว่า ฉันก็กินเนื้อวัวเช่นเดียวกัน I eat beef too. I eat beef too. I eat beef too. นะครับ ต่อไปฝั่งขวามือครับปฏิเสธ ฉันไม่กินเนื้อวัวนะ I don't eat beef. I don't eat beef. I don't eat beef. คนที่สองก็พูดขึ้นมาประโยคเดียวกันเป๊ะเลยครับ แล้วก็ either ไว้ข้างหลัง I don't eat beef either. I don't eat beef either. I don't eat beef either. ต่อไป ฉันชอบไก่นะครับ ชอบไก่หมายถึงชอบกินไก่นะครับ I like chicken. I like chicken. I like chicken. เพื่อนคนที่สองก็พูดขึ้น เหมือนกันเลยครับ ฉันก็ชอบกินไก่เช่นเดียวกันฉันชอบไก่ด้วย I like chicken too. I like chicken too. I like chicken too. เห็นไหมครับ ในหนังเวลาเราดูเนี่ย เด็กคนหนึ่งก็สั่งไก่ แล้วเด็กคนหนึ่งเป็นพี่น้องกันก็บอกเออหนูก็ชอบไก่ด้วยนะ I like chicken too. นะครับเผื่อแม่ถาม ลูกจะกินอะไรเหรอปีเตอร์นะครับ กินอะไรเหรอครับ ปีเตอร์บอก I like chicken. แล้วก็น้องปีเตอร์ก็บอกว่า ผมก็ชอบไก่เหมือนกันครับ I like chicken too. I like chicken too. นะครับ ต่อไปปฏิเสธนะครับ เราจะเป็น too เป็น either นะครับ ฉันไม่ชอบไก่นะครับ ก็คือไม่ชอบกินไก่นั่นเอง I don't like chicken. I don't like chicken. I don't like chicken. นะแล้วน้องน้องคนหนึงก็พูดขึ้น หนูก็ไม่ชอบกินไก่ด้วยเช่นเดียวกันนั่นแหละ I don't like chicken either. I don't like chicken either. I don't like chicken either. เห็นไหมครับ แบบนี้เห็นนะ เด็กๆก็จะชอบเลียนแบบกันนะครับ ถ้าชอบก็จะใส่ too ลงไป ถ้าไม่ชอบเขาก็จะเปลี่ยนแค่เปลี่ยน too เป็น either นะครับ หลายคนจับจุดได้แล้วนะครับ ไปดูตัวอย่างต่อไปครับ ฉันต้องการเค้กหนึ่งชิ้น I want a cake. I want a cake. คนที่สองก็พูดขึ้นนะครับ เห็นเพื่อนสั่งเค้กก็อยากจะสั่งบ้าง ฉันต้องการเค้กหนึ่งชิ้นด้วย I want a cake too. I want a cake too. มาดูฝั่งขวามือนะครับ ประโยคปฏิเสธนะครับ ฉันไม่ต้องการเค้กหนึ่งชิ้น I don't want a cake. I don't want a cake. คนที่สองก็พูดขึ้นนะครับ ฉันก็ไม่ต้องการเค้กหนึ่งชิ้นด้วย I don't want a cake either. I don't want a cake either. I don't want a cake either. ฉันต้องการน้ำ I want water. I want water. คนที่สองก็พูดขึ้นนะครับ ฉันต้องการน้ำด้วย I want water too. I want water too. ต่อไปประโยคปฏิเสธนะครับ เราจะเปลี่ยน want เราจะเปลี่ยน too เป็น either ท้ายประโยคนะครับ มาดูคนที่หนึ่งพูดก่อนนะครับ ฉันไม่ต้องการน้ำ I don't want water. I don't want water. พอคนที่สองพูดนะครับ เขาจะเปลี่ยน too เป็น either เพราะเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ฉันไม่ต้องการน้ำด้วย I don't want water either. I don't want water either. I don't want water either. นะต่อไปเลยครับ ฉันต้องการเบียร์ I want beer. I want beer. คนที่สองก็พูดขึ้นนะครับ ฉันต้องการเบียร์ด้วย I want beer too. I want beer too. I want beer too. นะครับ too ตัวนี้ไม่ใช่สองขวดนะครับ แต่ว่าเอาเบียร์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เห็นเพื่อนสั่งอะไรก็จะสั่งตามนะครับ มาดูฝั่งขวามือนะครับ เห็นเพื่อนไม่เอาอะไรก็จะไม่เอาตามนะครับ ลอกเลียนแบบกันนะครับ ฉันไม่ต้องการเบียร์ I don't want beer. I don't want beer. I don't want beer. ก็พูดตามเพื่อนนะครับ เพื่อนไม่เอาก็ไม่อยากเอาด้วย ฉันก็ไม่ต้องการเบียร์ด้วย I don't want beer either. I don't want beer either. I don't want beer either. ฉันต้องการกาแฟ I want coffee. I want coffee. ฉันต้องการกาแฟด้วย I want coffee too. I want coffee too. I want coffee too. มาดูประโยคปฏิเสธนะครับ ฉันไม่ต้องการกาแฟ I don't want coffee. I don't want coffee. แล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ บอกนะครับว่า ฉันก็ไม่ต้องการกาแฟด้วย เหมือนกันกับ you นั่นแหละ I don't want coffee either. I don't want coffee either. I don't want coffee either. ฉันรักคุณ I love you. I love you. ฉันก็รักคุณด้วยเช่นกัน I love you too. I love you too. I love you too. นะครับ เก็บไว้ใช้เวลาคนบอกรักเรานะครับ แล้วก็พูดกลับไปเลยเลยนะครับว่า I love you too. ฉันก็รักคุณด้วยเช่นกันนั่นแหละนะครับ ต่อไป ประโยคปฏิเสธนะครับ ฉันไม่รักคุณ I don't love you. I don't love you. I don't love you. แล้วก็พูดกลับไปเหมือนกันกับเขาเลยครับว่า ฉันก็ไม่รักคุณด้วยเช่นกัน I don't love you either. I don't love you either. I don't love you either. นะครับ ต่อไป ฉันมีรถยนต์หนึ่งคัน I have a car. I have a car. I have a car. นะครับ แล้วผู้หญิงคนนึงก็พูดขึ้นมานะครับ เพื่อนอีกคนนึงก็พูดขึ้นมาว่าฉันก็มีรถยนต์หนึ่งคันด้วย เหมือนกันกับเธอนั่นแหละนะครับ I have a car too. I have a car too. I have a car too. นะครับ ฉันก็มีรถยนต์ด้วย เช่นเดียวกันกับเธอนั่นแหละคำว่า too ตัวนี้ออกเสียงเหมือนเลข2นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าฉันมีรถยนต์2คันไม่ใช่นะครับ too ลงท้ายแบบนี้นะครับ ลงท้ายทุกประโยค มันจะแปลว่าด้วย เช่นเดียวกันกับเธอนั่นแหละนะครับ ต่อไปปฏิเสธครับ แค่เปลี่ยน too เป็น either นะครับ พูดถึงโต๊ะนู้นนะครับ โต๊ะนู้นอ่ะเขาบอกว่าฉันไม่มีรถยนต์นะ ไม่มีรถยนต์สักคันเลยอ่ะ I don't have a car. I don't have a car. I don't have a car. นะครับ แล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งก็พูดขึ้น เออ ไม่เป็นไรหรอก ฉันเองก็ไม่มีรถยนต์ด้วย เหมือนกันกับนายนั่นแหละ I don't have a car either. I don't have a car either. I don't have a car either. เห็นไหมครับ ก็ไม่น้อยหน้ากัน ก็แค่พูดประโยคเดียวกันนะครับ โอเค ประโยคปฏิเสธก็ต้องเติม either ไว้ข้างหลังนะครับ either แปลว่าด้วย เช่นเดียวกัน ตอนนี้พอจบประโยคสุดท้ายนี่แล้วหลายคนอาจจะอ๋อแล้วนะครับ อ๋อ เข้าใจแล้ว เป็นอย่างนี้นี่เอง ไปหลงใช้ too ทั้งสองประโยคทั้งซ้ายและขวา ไม่ใช่นะครับ ในหัวของเราจะมีกระดานฝั่งซ้ายคือประโยคบอกเล่า ต้องใช้ too แต่ถ้าฝั่งขวามือคือประโยคปฏิเสธต้องใช้ either เห็นไหมครับ ถ้าใครจำ either ได้ก็จบเลยครับ either มันเกิดมาเพื่อประโยคปฏิเสธ นะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ หลายคนถ้าเกิดว่าใครอยากเก่งอยากคล่องนะครับ คล่องขึ้นเรื่อยๆ ตามลำดับ ก็ไปเปิด นะครับ พอจบแล้วก็ สามารถว่างๆก็ถ้าว่างก็กดฟังอีกได้นะครับ อีกรอบหนึ่ง ยิ่งฟังบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้า มันจะทำให้เราเก่งกว่าคนอื่นเขา นะครับ แล้วก็จะสามารถพูดได้พอเวลาครูพูดสิ้นเสียงภาษาไทยปุ๊บ นักเรียนจะสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษก่อนครูโจได้เลยนะ บางคนทำอย่างนี้ได้เลย นะครับ บางคนนะ เก่งมากเป็นเซียนมากเลย ไม่ต้องจ้องที่หน้าจอเลยครับ ไปทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้าน เช็ดถูป้ายมือเช็ดไป ปากก็พูดตามไปนะครับ ฟังแค่หูเฉยๆนะครับฟังจากหูปุ๊บพูดออกมาได้เลย โดยที่ไม่ได้ต้องมานั่งหน้าจอ นี่เขาเรียกสำเร็จแล้วเป็นเซียนแล้ว นะครับ ถ้าใครทำแบบนี้ทุกคลิปได้นะ ถือว่าสำเร็จเลยครับ เปิดฟังไปทำงานบ้านไป แต่ว่าเวลาสิ้นเสียงภาษาไทยปุ๊บพูดอังกฤษได้เลย พูดก่อนครูได้เลย โอ้โหสุดยอดเลยครับ โอเค ลองฝึกดูนะครับ เอาใจช่วยทุกคนนะครับ โอเคครับ งวดที่แล้วนะครับ คราวที่แล้วครูโจฝันครูโจลืมบอกไปนะครับ กลัวไม่ถูกนี่ฝันสองงวดแล้วนะครับ ว่าฝันเห็นเลขคราวที่แล้วก็ฝันเห็นเลข 02 นะครับ ก็ซื้อก็ได้นิดหน่อย งวดที่แล้ว 92 นะครับ 92 ก็ฝัน นะก็ได้นะครับ ได้นิดหน่อย <laughs> ถูกลอตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวใกล้ๆวันก่อนนะครับ เดี๋ยวครูโจฝันเนี่ยอยู่ๆก็แบบเฮ้ยแม่นสองงวดแล้วอ่ะเดี๋ยวใกล้ๆวันนะครับใกล้ๆวันที่1ก่อนเดี๋ยวครูโจฝันครูโจออกคลิปไปแล้วก็เดี๋ยวครูโจจะแปะไว้ข้างท้ายประโยคนะครับเนี่ยอย่างเช่นคลิปนี้หน้านี้สุดท้ายใช่ไหมครับเดี๋ยวครูโจจะแปะไว้ที่ท้ายประโยคนะครับ ที่ท้ายคลิปตรงนี้เลยครับว่ากดหน้าต่อไปให้เลยให้ซื้อตามว่าครูโจฝันอะไรนะครับเพราะแม่นมา2งวดแล้วนะครับเผื่อนักเรียนแบบจะได้พวกเราจะได้แบบได้โชคลาภด้วยกันเนาะเผื่อจะได้เงินไปใช้กินขนมสนุกสนุกด้วยกันเนาะเพราะว่าถูกมาแล้ว2งวดนะเดี๋ยวครูโจบอกใกล้ๆวันก่อนนะโอเคคอยติดตามคลิปต่อไปนะครับนักเรียนขอบคุณครับสวัสดีครับ